สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โห คนวันอาทิตย์นะคะ สิบดาบนะคะ เจ้าชายดาบ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ มีหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ เข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะ มีความเครียดนะคะนะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ บางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงิน รวมทั้งนะคะ ทุกข์ใจทรมานใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะบุตรหลานบริวารที่อยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนะคะ ทำให้เราต้อง ทุกข์ใจหรือต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เข้าไปเคลียร์นะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ การเดินทางที่เร่งรีบ การเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ถ้าในส่วนของการงานนะคะ มีก็เรียกว่าคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบสายฟ้าฟาดเลยนะคะนะบางคนอึดอัดใจทุกข์ใจอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ หนึ่งดาบนะคะนะยังไงก็ขอให้ใช้ความอดทนนะคะ ใช้ความเขาเรียกว่ามุ่งมั่นอดทนนะคะ เข้มแข็งทุกอย่างก็สามารถที่จะผ่านพ้นได้นะคะนะในช่วงนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ที่จะต้องลงมือทำในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะ Temperance นะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การเดินทางชีพจรลงเท้า บางคนโยกย้ายที่อยู่นะคะ บางคน โยกย้ายที่ทำงานนะคะ เขาเรียกว่าจุดหักเหการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ อารมณ์ในช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์นะคะ ต้องเขาเรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะขี้หงุดหงิดนะคะนะอารมณ์ เขาเรียกว่าผันผวนแปรปรวนกลับไปกลับมานะคะ ต้องต้องจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องไม่ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับโรคเครียดนะคะนะปวดหลังนะคะ บางคนนะคะอยู่ในช่วงของการ รอผ่าตัดอยู่หรือเปล่านะคะ การเจ็บป่วยไม่สบายอาจจะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ การเดินชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวมีดบาดพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะนะคะการก่อสร้างนะคะขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะประเภทเหล็กเส้นพวกนี้นะคะหรือโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะประเภท มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ งานทางด้านประเภทนี้งานเยอะงานมากความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายแต่ถ้าไม่ใช่งานทางด้านนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับการเงินที่มีแต่รายจ่ายนะคะนะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะซ่อมแซมปรับปรุงยวดยานพาหนะมีโอกาสซ่อมซ่อมแซมด้วยนะคะนำรถเข้าอู่นะคะเปลี่ยนแปลงนะคะรวมทั้งอย่างที่บอกนะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่โยกย้ายกิจการงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะระวังความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันสวนทางกันนะคะมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะ โชคลาภนะคะวันนี้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่นะคะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ หนึ่งดาบ นะคะลำแข้งลำขานะคะในช่วงนี้ด้านของการงานเขาเรียกว่าความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวเองนะคะหนึ่งดาบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะด้วยลำแข้งลำขามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะบางคนมีดวงเดินทางด้วยนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะสิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเกี่ยวข้องกับความรักนะคะความผูกพันในครอบครัวนะคะนะบางคนก็อยู่กับบ้านอยู่กับบุตรหลานบริวารนะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะกินทานอาหารเต็มโต๊ะนะคะพวกสิบถ้วยนะคะความสุขนะคะเกี่ยวกับ คนในครอบครัวก็มีนะคะสองดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะด้านของการงานนะคะใครหลายๆคนนะคะอาจจะมีโอกาสได้เซ็นเอกสารใหม่หรือว่าเอกสารกำสัญญานะคะกำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อสัญญาดีนะคะความคิดก็ยังสับสนอยู่นะคะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ราชินีดาบนะคะการตัดสินใจที่ต้องเขาเรียกว่าพร้อมที่จะต้องลงมือทำนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะถ้าในส่วนของการงานนะคะคุณวันจันทร์นะคะมีความมุ่งมั่นขยันนะคะแกร่งนะคะนะเขาเรียกว่าเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนในช่วงนี้นะคะปัญหาสิ่งต่างๆนะคะก็จะเคลียร์ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะต่อไปคนวันอังคาร อุ๊ยโทษค่ะ คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งดวงนะคะ ในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะนะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะ ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ บางคนนะคะการเดินทางก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานได้ด้วยนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ การสมัครเรียนสมัครสอบการการสอบการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเรียนหรือว่าการงานนะเราก็จะได้รับข่าวดี มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ได้ด้วยนะคะ นะการเงินนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อน ใหญ่นะคะ จากผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ใครหลายๆคนนะคะกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ ด้านการเรียนนะคะ ก็จะเป็นข่าวดีนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ โอ้ยคนวันพุธสามดาบ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ ระวังระวังคำพูดนะคะ ระวังอารมณ์นะคะนะอารมณ์ในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าความใจร้อนนะคะ หงุดหงิดนะคะนะคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ มีความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ จัตริกนะคะ ต้องเข้มแข็งต้องมุ่งมั่นต้องอดทนนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ นะบางคนก็ไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเจ็ดดาบนะคะ รายจ่ายนะคะที่รออยู่เต็มไปหมดนะคะมีโอกาสหยิบยืมการเงินจากหนี้นอกระบบหรือใครบางคนกำลังอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะด้านของการเงินมีแต่รายจ่ายนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะซ่อมแซมปรับปรุงนะคะระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยนะคะของสูญของหายการโดนลักเล็กขโมยน้อยต้องระวังนะคะ The Emperor นะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะมีปัญหาอะไรให้มองหาผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้ใครบางคนนะคะมีโอกาสเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะแต่ก็ยังมีเจ็ดดาบยังมีสามดาบก็อาจจะต้องรอเวลานะคะอาจจะเขาเรียกว่า อ่ายัง การรอเอกสารนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะเราอย่าไปเร่งนะคะกับเวลานะคะนะมี Emperor นะคะการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะถ้าทางด้านของการงานนะคะก็งานประเภทเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะต่างภาษาค่อนข้างจะเด่นนะคะและในช่วงนี้นะคะสุขภาพของคนวันพุธระวังระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะนะคะใครที่ดูดดูดบุหรี่นะคะหรือดื่มน้ำเมานะคะพวกนี้นะคะระวังเสมหะเจ็บคอนะคะบางคนนะคะการระบบทางเดินหายใจหายใจไม่คล่องนะคะติดขัดได้ปวดเข่านะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้ระวังคำพูดการทะเลาะการขัดแย้งนะคะนะบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนรักของเรานะคะนะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะนะบางคนถึงขั้นเขาเรียกว่าท้าเลิกท้าหย่านะคะได้เลยนะคะนัดจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะแต่คนที่เข้ามานะคะมักจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพ่อยิบสี่นะคะมีเลขสามหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ สามหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ คนวันพฤหัสนะคะแปดเหรียญการเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองนะคะแปดเหรียญนะคะเขาเรียกว่าคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะลูกค้าเชื่อมั่นนะคะในฝีมือของเรานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะนะการเงินหารายได้เขาเรียกว่าหาหาได้ใช้คล่องนะคะสองเหรียญนะคะการหมุนการผันนะคะการเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะเข้ามานะคะ แฮงแมนนะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังกระดูกสันหลังนะคะ ลำไส้นะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์ปวดเข่านะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะนะอาจจะช่วงอยู่ในช่วงของ ปีใหม่นะคะอาจจะอยากจะเขาเรียกว่าการเสียสละนะคะแทงแมนนะคะนะการเสียสละในสิ่ง การเงินนะคะช่วยเหลือนะคะคนพิการคนยากไร้พวกนี้นะคะจะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรารวมทั้งนะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ คนพิการนะคะจะให้โชคนะคะเสี่ยงกับคนพิการนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะเป็นเลขแปดศูนย์สองสองนะคะแปดศูนย์สองสองนะคะ คนศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ โห The Sun คนวันศุกร์ดวงดีจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ The Sun ก็เรียกว่า โชคลาภนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักมีชื่อเสียงด้วยนะคะนะโดยเฉพาะการงานที่ทำอยู่นะคะธุรกิจส่วนตัวเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะมีดวงเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะได้ด้วยนะคะ นะ The Chariot นะคะการเดินทางต่างประเทศการทำวีซ่านะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะการบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่ได้เปลี่ยนรถใหม่นะคะหรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะเสี่ยงเสี่ยงจาก เลขยวดยานพาหนะนะคะ Strength นะคะเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนนะคะมีปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามาก็ควรวันศุกร์เคลียร์ได้นะคะ Strength นะคะก็เรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะนะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานงานหนักงานเหนื่อยคนวันศุกร์ในช่วงนี้ไม่กลัวนะคะนะแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะนะใครมีใครอยากมีบุตรหลานบริวารก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะได้ด้วยนะคะแต่สำหรับบางคนนะคะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะนะค่อนข้างจะช่างเลือกเขาเรียกว่าอยู่คนเดียวได้นะคะ นะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะนะจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรียกว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ดนะคะศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ดนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะสองถ้วยนะคะ สองดาบ โหหนึ่งเหรียญคนวันเสาร์ดวงเฮงค่ะหนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ นะในช่วงนี้นะคะการค้าการขายจะพูดจะคุยจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะก็จะได้รับข่าวดีบางคนนะคะจะได้รับเงินโบนัสก่อนสิ้นปีด้วยนะคะหรือมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะการค้าการขายการอ่าการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้บางคนนะคะจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักด้วยนะคะพูดดีๆกับคนรักนะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ iPhone ใหม่นะคะได้ด้วยเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะเจ็ดถ้วยความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมายนะคะใครหลายๆคนนะคะคิดกำลังคิดอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะก็เป็นสิ่งที่ ดีนะคะเขาเรียกว่าดวงของเรากำลังจะมีการความโชคดีนะคะหนึ่งเหรียญนะคะคนดวงเฮงนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ คนที่มีคู่นะคะนะก็จะได้รับของขวัญจากคนรักนะคะก็อย่างที่บอกนะพูดดีๆนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสอง สอง หนึ่ง เจ็ดนะคะสอง สอง หนึ่ง เจ็ดนะคะนี่คือดวงของคน วันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ